ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมิลิณ กิตติธนรัตนานะคะ วันนี้ก็ได้ใส่ชุด อาของจีนนะคะ เป็นชุดราชวงศ์ฮั่นนะคะ อยู่ในช่วงยุคของราชวงศ์ฮั่นเป็นยุครุ่งเรือง อันนี้คือไปแอบถามสตาฟมา วันนี้ก็มาเดินพิพิธภัณฑ์ปักกิ่งนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์กรุงปักกิ่ง ซึ่งทั้งหมดนะคะจะมี ด้านของของเก่านะคะ ก็จะมี หก ชั้นนะคะ มีหยก มี ภาพวาดนะคะ แล้วก็มีพวกถ้วยชามโบราณนะคะ ถ้าใครๆสนใจก็อยากให้มาดูกันเยอะๆนะคะ ที่นี่ เนื่องจากว่าที่นี่ไม่เสียค่าบัตรไม่เสียค่าเข้านะคะ ทุกคนสามารถมาเดินชมกันได้ค่ะ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ไปดูแล้ว ประทับใจ ไปดูแล้วประทับใจอะไรบ้างจ๊ะ
ความประทับใจใช่ไหมคะ ก็คือว่าหยกที่นี่สวยงามมากค่ะ การแกะสลักการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อข้อมือหยกนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวหยกเอง เป็นตัวหัวเข็มขัดเองสวยมากๆเลย